ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับสำหรับการที่หลายๆคนได้แกะ TPS L สอง เนี่ยมา หนึ่ง เปลี่ยนสายพาน ทั้งสองเส้นนะฮะเป็นสายพานหลักกับสายพานที่ไปขับตัว roller pitch ทางด้านหน้านะครับตัวที่เก็บม้วนเทปทางด้านหน้าแล้วก็ทำความสะอาดทุกอย่างอะไรเรียบร้อยนะครับ ปัญหาที่สุดจะคลาสสิกมากก็คือทำอะไรฮะ หนึ่ง ใส่ volume ไม่ได้ แล้วก็ ทำไมสายไมค์ตรงนี้ขาด เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาสอนจุดวิธีการต่อสายไมค์แล้วก็การใส่ การใส่ตัว volume นี้แบบง่ายเลยนะครับครั้งเดียวทำได้เลยนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนสายพานทำความสะอาดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะครับข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืม ล็อกสาย นะครับ ล็อกสายสัญญาณที่มีอยู่ตรงนี้นะฮะล็อกให้เข้าไปกับตัวเก็บสายมันจะอยู่บนด้านบนของเอ่อด้านหลังของตัวที่ล็อกมูเล่นี่นะฮะ ตัวนี้ต้องต้องเก็บสายให้ดีนะครับเพราะว่าเป็นสายที่มีความสำคัญนะครับก็คือเป็นสายสัญญาณจากหัวเทปด้วยนะครับถ้าเก็บไม่ดีตัวนี้เดี๋ยวจะมีเสียงฮัมเดี๋ยวจะมีเสียงกวนได้นะครับ ก็เก็บสายให้ดีก่อนเดี๋ยวพอเก็บสายให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการต่อสายใหม่ด้านหน้านะครับว่าต่ออย่างไรแล้วก็ตัวใส่ ใส่ตัว control ปุ่มปรับเสียงด้วยนะครับว่าใส่อย่างไรอ่ะโอเคตัวนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราเก็บสายเลยนะฮะ ปึ๊บ เก็บสายไปก่อนนะครับเอาสายใหญ่สายหนึ่งอ่ะใส่ไปข้างในก่อนนะครับแล้วก็เก็บสายเล็ก เก็บสายไฟเล็กๆเอาไว้ตรงกลาง เก็บสายไฟเล็กๆเอาไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็เก็บสายไฟ ใหญ่อีกอันหนึ่งปิด พอปิดปุ๊บเนี่ยมันจะพอดีร่องพอดีนะฮะสายก็จะถูกเก็บพอดี จากการตรวจสอบสายที่ต่อเมื่อสักครู่นี้นะครับปรากฏว่า ต่อสายผิดหมดเลยนะฮะสำหรับสายใหม่นี่ต่อผิดหมดเลยนะครับ เพราะว่าตรวจแล้วก็วัดจากตัววงจรเนี่ยจริงๆแล้วสายสีดำเป็นสาย ground นะฮะก็ไปต่อเอาสายไฟสายสัญญาณเข้าแล้วก็สายสีแดงนี่เป็นสายไฟอันนี้เป็นสายสัญญาณสลับกันนะครับระหว่างสีดำกับสีขาวนี่ต่อใหม่เรียบร้อยนะครับสัญญาณเสียงก็ใช้ได้โอเคเดี๋ยวเราประกอบเครื่องใหม่นะฮะ
Message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
ข้างนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือ
Cause I never wanna play happy families with.
ตัวสไลด์ volume นี้ที่มีปัญหาบ่อยๆนะครับ ทำอย่างไรใส่อย่างไรวิธีการใส่นะครับก็คือให้ใส่ไปบน panel panel นี้ก่อนนะครับแล้วเลื่อนไป นะครับเลื่อนไประดับ max สุด max สุดคือระดับที่ไหนคือระดับสิบนะฮะ max สุดอ่ะใส่ไปก่อน ใส่ไปปุ๊บแล้วก็เลื่อนไประดับที่มันอยู่ในระดับเลขสิบเลยนะฮะ ทำมือเดียวค่อนข้างยากนะ พอใส่ไประดับที่เป็นเลขสิบแล้วเนี่ย แล้วทำยังไงต่อ นะครับ พอใส่ไปเป็นเลขสิบปุ๊บตรงนี้จะถูกล็อกไว้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน นะฮะ ทำให้ดูหนึ่งชิ้น นี่ใส่ไป ใส่ให้ถูกอันนะครับ มันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ ใส่ให้ถูกชิ้น มันจะล็อก มันใช้สไลด์ด้านข้างเป็นตัวล็อกนะฮะ ใส่ขึ้นไปปุ๊บ นี่ เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะขึ้นมาที่ อ้าว หลุดอีก เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตพอชแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ฮะ ผมใส่เข้าไปแล้วนะฮะ ใส่เข้าไปแล้วก็ดันไปให้สุดที่เลขสิบเห็นไหมฮะ นี่ แล้วมันก็จะถูกล็อกอยู่ไม่หลุด ตรงนี้จะเป็นจุดที่มันหลุดได้นะครับ อันนี้ใส่ขึ้นไปปุ๊บก็จะไปอยู่ตรงที่เลขสิบ แล้วก็เอาตัวนี้พักไว้ แล้วมาดัน volume ตัวเนี้ยขึ้นไปที่ประมาณเลขสิบ เหมือนกัน สูงสุดเหมือนกันที่เลขสิบนะครับ แล้วค่อยประกบเข้าไป วิธีนี้จะเป็นวิธีที่หนึ่งใส่ง่ายที่สุด แล้วไม่ทำให้ตัวตัวที่ control ปรับ volume ตัวนี้หลุดลงไปได้นะ อันนี้เป็นเทคนิควิธีง่ายๆเลย เดี๋ยวเราจะมาประกอบเครื่องตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ทดสอบขั้นสุดท้าย หลังจากที่เราต่อสายไมค์เรียบร้อย ประกอบแผ่นหน้าแผ่นหลังเรียบร้อยนะครับ ก็ลองดูนะฮะ หลังจากที่บอกวิธีการใส่สไลด์ volume ทางด้านบนนะครับ นี่เราสไลด์ดูนะครับ ไม่ตกไม่หลุดนะฮะ ก็ใส่แบตเตอรี่แล้วก็ลอง test ดูนะครับ แล้วก็ลองกดไมค์ดูว่ามีสัญญาณไหม ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสามโอ้ เสียงชัดเจนเลยนะครับ จากตอนแรกเสียงไมค์ไม่ออกเลยนะฮะ
Right become the wrong, the left become the right. And they sing as they march with their flags unfurled.
โอเค เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้สำหรับการสอนวิธีการต่อสายไมค์นะฮะ การต่อสายไมค์แล้วก็การใส่ volume ทางด้านบน ไว้ติดตามต่อในเพจในในในคลิปหน้านะครับ